หนึ่งวิธีให้คุณ move on จากแฟนเก่า สวัสดีค่ะ ครูแซมมี่ เออร์นันเดส ตอนนี้คุณอยู่กับครูแซมมี่ที่บาร์เซโลนา สเปน ครูแซมมี่จะมาแชร์สำหรับคนที่เจอปัญหาว่าโหเลิกกันมาตั้งนานแล้ว แต่แฟนเก่า move on ไปได้ตั้งนานแล้ว แต่คุณยัง move on ไม่ได้เลย วันนี้ฟังหนึ่งวิธีนี้ คุณจะสามารถ move on จากแฟนเก่าได้ทันที อย่างแรกคุณจะต้องมาเข้าใจสาเหตุก่อนว่าทำไมคุณถึงตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้ การที่ใครสักคนหนึ่งหรือมนุษย์คนหนึ่งนะคะ จะตัดใจจากใครอีกคนหนึ่งไม่ได้เนี่ย เพราะเขารู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับเขา แฟนเก่าของฉันคนนี้โหเป็นคนที่ใช่สำหรับฉันมาก เวลาที่คุณเผลอแอบนึกถึงเขานะ คุณจะนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆ ที่คุณได้ใช้ร่วมกัน นึกถึงช่วงเวลาดีๆ นึกถึงข้อดีของเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณรู้สึกเหมือนเขาเป็นสิ่งสำคัญ รู้สึกเหมือนเขาเป็นเพชรเม็ดงามที่คุณเคยมีแล้วคุณสูญเสียไป และเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์รู้สึกสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป ขีดเส้นใต้สิ่งที่มีค่าไป มันจะสร้างหนึ่งคำถามเชิงลบ ฉันไม่ดีตรงไหนอ่ะ ฉันทำอะไรผิดพลาดไป ฉันถึงเสียเขาไป แล้วทำไมเขาถึงเลือกคนนั้น ทำไมถึงไม่เลือกฉันแทน สารพัดคำถามเชิงลบนะคะ มันจะเกิดขึ้นมาในหัวคุณรัวๆ สอง มันจะสร้างคำตอบเชิงลบ ที่ได้จากข้อหนึ่งโดยไม่สนความเป็นจริง หรือที่เรามักรู้จักกันว่าการโทษตัวเอง อ๋อ ที่เขาทิ้งฉันไป เพราะฉันไม่สวย อ๋อ ที่เขาทิ้งฉันไป เพราะฉันไม่มีอะไรดีเลยในชีวิต อ๋อ ที่เขาทิ้งฉันไป เพราะฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่ ฉันเป็นคนอารมณ์ร้อน ฉันเป็นคนอารมณ์รุนแรง ฉันเป็นคนไร้เหตุผล สารพัดอย่างนะคะ ที่คุณจะหาคำตอบมาเพื่อโทษตัวคุณเอง เพื่อบ่งบอกว่าคุณทำอะไรผิด ซึ่งความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนั้น หรืออาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลยก็ได้ และสุดท้ายข้อที่สาม มันจะสร้างอารมณ์เชิงลบ หรือที่เราเรียกว่าอารมณ์ซึมเศร้า เพราะอะไรคำตอบที่มันเป็นคำตอบโทษตัวเองเนี่ย มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกเกลียดตัวเอง รู้สึกไม่ชอบตัวเอง ยิ่งคุณซึมเศร้ามากเท่าไหร่ คุณเศร้ามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งวนกลับไปที่ข้อหนึ่งก็คือทำไม ทำไม ทำไม ตั้งคำถาม แล้วคุณก็จะวนกลับมาที่ข้อสอง ตอบคำตอบให้กับตัวเองเป็นคำตอบเชิงลบ แล้วก็วนกลับมาที่ข้อสาม พอตอบเชิงลบแล้วก็เศร้า เศร้า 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 มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณไม่สามารถ move on ได้ ทีนี้ถ้าเราจะแก้ให้คุณออกจากวนลูปนี้ ทำยังไง เราจะแก้ที่ต้นเหตุของมัน จำได้ไหมคะที่ครูแซมมี่บอกในตอนแรก เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์รู้สึกสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป ไอ้ตรงนี้แหละค่ะ คือ point และถ้าครูแซมมี่จะถามคุณใหม่ว่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ถ้าสิ่งที่คุณเสียไปเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่มีค่า คุณอาจจะบอกว่า โอ้ครูแซมมี่คะ พูดมันก็ง่าย แต่จะให้คิดแบบนั้นนะมันจะคิดได้ยังไงอ่ะ เพราะเขามีค่ากับหนูมากจริงๆ นั่นเป็นเพราะคุณไปโฟกัสในจุดดีของเขา ในข้อดีของเขา คุณก็เลยกลับไปติดลูป move on ไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นคุณจะต้องตั้งคำถามนี้นะคะ คำถามนี้แพงมากนะ ตั้งคำถามนี้กับตัวเองว่า มันจะดียังไง ถ้าฉันจะได้ใช้ชีวิตโสดอีกครั้ง มันจะดียังไง ถ้าฉันจะได้ใช้ชีวิตโสดอีกครั้ง คำถามนี้นะ มันจะพุ่งเป้าไปยังสิ่งที่คุณขาดหายไปตอนที่คุณกำลังคบกับแฟนเก่า เช่นว่ามันก็ดีสิ ถ้าฉันได้ใช้ชีวิตโสดอีกครั้ง หนึ่ง ฉันไม่ต้องคอยรับภาระเลี้ยงผู้ชายคนนี้ตอนแก่ มีละ สอง ฉันอยากจะแต่งตัวแบบไหน ฉันก็แต่งได้ ฉันมีอิสรภาพ หรือสาม ผมไม่ต้องมาฟังคนบ่นผมต่อไป ผมอยากจะคิดอะไร ผมอยากจะทำอะไร ผมมีอิสระ ยิ่งคุณตอบคำถามนี้ ยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ คุณจะค่อยๆเห็นเลยว่า คุณไม่ได้เสียสิ่งที่มีคุณค่าไป แต่ในทางกลับกัน คุณอาจจะบอกตัวเองว่า โอ้โห โชคดีแค่ไหนละที่เขาทิ้งฉันไป เพราะอะไร เพราะมนุษย์จะไม่รู้สึกเสียใจกับการสูญเสียสิ่งที่ไร้ค่านั่นเอง สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูแซมมี่ เออร์นันเดส จำไว้นะคะว่าอย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ